สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันจันทร์นี้มีมาฝากทั้งหมด 3 EP ขออภัย 4 EP 4 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 3 เอเวอร์ตันกับคริสตัลพาเลซ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลดูแฮนดิแคป เอเวอร์ตันกับคริสตัลพาเลซ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แข่งขันกันตอนตี 3 เอเวอร์ตันจะมาต่อครึ่งควบลูก-10 อย่างแรกเลยที่เห็นคือบ้าหรือเปล่า มันบ้าหรือเปล่าเนี่ย เอเวอร์ตันต่อครึ่งควบลูก-10 มันเอาอะไรมาต่อ มันต่อแพงอย่างกับทีมใหญ่เจอทีมกลาง หรือทีมกลางเจอทีมล่าง อะไรอย่างนั้นเลย โห มันต่อเหมือนเอเวอร์ตันนี่มันเก่งอ่ะ มันจัดอ่ะ ถ้าจะต่อแบบนี้ด้วยเหตุผลเดียวเลยนะ คือเจ้าเจตนารมณ์เลย คืออยากดันให้คนไปสวนรองคริสตัลพาเลซ มีเหตุผลหลักๆก็มี2เรื่องคือ เจ้าอ่านมองว่าเอเวอร์ตันวันนี้จะมาแน่ๆ อาจจะไปเกาะขอบรั้วขอบสนามโมเกอร์ไปทำการบ้าน เฮ้ยเอเวอร์ตันเน้นสุดๆต้องชนะ หรือไม่ก็กระแสการลงทุนมันมาลงอยู่ที่เอเวอร์ตัน มองว่าเอเวอร์ตันจะมา เพราะนั้นราคาดันไปถึงครึ่งควบลูก ชนะเม็ดเดียวยังได้กินแค่ครึ่งเดียว แล้วบอลเอเวอร์ตันบอลแหละ บอลท้ายตารางบอลหนีตกชั้นน่ะ อ๋อ เอาไล่เรียงดูกันไล่เรียงดูกันเถอะ เริ่มต้นที่ตารางลีกเลย นะ เป็นไง เห็นตารางลีกแล้วเป็นไง เอเวอร์ตันอันดับที่ 18 ต่อครึ่งควบลูก ต่อใส่ทีมอันดับที่ 16 คริสตัลพาเลซ ซึ่งบอกเลยนะทั้ง2ทีมเนี้ยมันลุ้นหนีตกชั้นทั้งคู่ คริสตัลพาเลซเองเนี่ยมันก็ไม่ได้อุ่นใจหรอก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย พวกเขาก็มีโอกาสที่จะไป ร่วมวงไพมูล กับทีมโซนท้ายได้ตลอดเวลานะ ห่างแค่4คะแนน 5คะแนนเอง มีทีมขั้นกลางคือลูตันทาวน์ นะ ซึ่งเมื่อคืนลูตันทาวน์แพ้แมนยู อยู่เท่าเดิม อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่แบบว่าลูตันทาวน์ก็สะดุดอะ ถ้าเอเวอร์ตันวันนี้ชนะได้เนี่ย เอเวอร์ตันจะ แซงลูตันทาวน์ขึ้นไป แล้วดันลูตันทาวน์มาเป็น ทีมตกชั้นอันดับที่ 18 แทน ก็อาจเป็นไปได้แรงจูงใจนี้หรือเปล่า ที่จะส่งเสริมให้เอเวอร์ตันวันนี้ราคาแพง เพราะว่าแรงจูงใจมันมาโอกาสมันมี แต่ก็อย่างที่บอกว่าคริสตัลพาเลซเอง มันก็คงไม่ยอมง่ายๆมั้ย เพราะเท่ากับว่าถ้าปล่อยให้เอเวอร์ตันชนะ เอเวอร์ตันจะมีเท่าไหร่20 21 22กดดันตัวเองเหลือ2แต้มอ่ะ เสียวสันหลังเหมือนกันนะบอกเลยเกมนี้โซนท้ายเจอกัน อันดับ18กับอันดับที่16โอ้โห เห็นตารางนี่แล้ว ยังรู้สึกว่า ราคามันปวดขมับดีเหลือเกิน ผลงาน5เกมหลังสุดของเอเวอร์ตัน พวกเขาชนะ1เสมอ2แพ้2เกมเดียวที่ชนะได้ก็คือการชนะคริสตัลพาเลซนี่แหละ แต่เป็นการชนะในศึก FA คัพ นะเป็นการเขี่ยคริสตัลพาเลซตกรอบ แต่สุดท้ายตัวเองก็ตกรอบตามไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อแพ้กับลูตันทาวน์ ส่วนในเกมลีกหลังสุดนั้นไม่ชนะเลย เสมอ2แพ้1แต่โอเครับได้ อย่างน้อยก็เสมอฟูลแลมในเกมเยือนเสมอสเปอร์ แพ้กับแมนซิตี้ วันนี้ยังไง ถ้ามันมีเหลี่ยมจะมา ราคาจึงแพงก็น่าสนใจ การลงทุนกำไรไป3เกม รวมเสร็จสับก็คือเกมเต็มเกมครึ่งหนึ่ง2เกมขาดทุนไปเกมครึ่งห่างลบกบหนี้แล้วก็ยัง พอบวกได้นะพอได้ค่ามาม่าพอได้ค่าไข่ต้ม นะ กำไรนิดๆหน่อยๆพอกินกันไปอย่างน้อยก็ไม่ควักเนื้อแล้วนะ นี่คือเอเวอร์ตันนะผลงานองค์รวมและการลงทุน ในขณะที่คริสตัลพาเลซ ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ1แพ้4นี่ก็อาจเป็นอีกเหตุผลหนึ่งทำให้ราคามาเป็นรองเยอะ ออกมาเยือนด้วย เกมเดียวที่ชนะได้ก็เป็นการชนะหือจับใส่บ๊วยอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 3-2 นะเรียกว่าแทบจะเอาไม่ได้อะ แต่ที่เหลือนั้นแพ้รัวๆด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่าแต่ การแพ้รัวๆของคริสตัลพาเลซก็แพ้ทีมใหญ่อยู่นะ แพ้เชลซีงานหนักนะแพ้ไบรตันงานหนักนะ แพ้อาร์เซนอลนะ แล้วก็มีแพ้เอเวอร์ตันในศึกเอฟเอคัพนี่แหละ จะถอนแค้นกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ การลงทุนก็กำไรไปแค่ครึ่งเดียวเกมเดียวที่เหลือขาดทุนหมด ทางลบกบหนี้แล้วยืนแดนลบ อ๋อท่านเทียบการยอมรับนะครับว่าผลงานเอเวอร์ตันดูดีกว่า อย่างน้อยก็มีลูกเสมอให้เห็นนะแพ้น้อยแพ้2เกม การลงทุนก็ดีกว่าเพราะเอเวอร์ตันมีกำไรแต่คริสตัลพาเลซขาดทุนยับ ในขณะที่การเจอกัน5เกมหลังเอเวอร์ตันชนะคริสตัลพาเลซได้3ครั้ง เสมอกันไป2ครั้ง แต่พอไล่ไล่ไปไล่มา มันก็โน้มไปทางเอเวอร์ตันจริงๆแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นผลงาน5เกมการลงทุนการเจอกัน ก็มีแค่อันดับและคะแนนเท่านั้นแหละที่เอเวอร์ตันยังเป็นรองอยู่อันดับที่18แต่ก็มีโอกาสอยู่รอดถ้าชนะได้จะแซงลูตันทาวน์ทันที เอาละข้อมูลพื้นฐานแรงจูงใจ น่าจะอยู่ที่เอเวอร์ตันแล้วนะ ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5รายเนี่ย เจ้าทั้ง5รายวันนี้ผ่านราคาพู ไปยืนอยู่กับเอเวอร์ตัน5รายปรับราคาลดลงหมดเลยครบถ้วน มันอกมั่นใจทอฟฟี่แมนเหลือเกินวันนี้ นะช่องเสมอขึ้น4ลง1ช่องทีมเยือนก็ขึ้น4ลง1นะเพราะนั้นภูเจ้าไม่กลัวเหลี่ยมเสมอไม่กลัวเหลี่ยมคิดว่ามาเลย เชื่อใจเอเวอร์ตันเต็มๆแฮนดิแคปครึ่งก้มลูกของเอเวอร์ตัน4-1ก็ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ นะเชื่อใจบอลต่อเชื่อใจเอเวอร์ตัน แล้วก็5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องคิดว่ามาเลบอลรอง นะนี่ขนาดราคาต่อแพงนะแต่เจ้าก็ยังอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ ส่วนบอลรองนั้นปรับขึ้นหมดเลย เรียกว่า ไม่กลัวบอลรองเลยคือกำลูกเนี่ย เอาแหละในเมื่อไม่กลัวก็แสดงว่าพูลแฮนดิแคป เจ้าทั้ง5รายเลือกอยู่กับเอเวอร์ตันเหมือนกัน บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่มัน เอียงเข้ามาหาทางเอเวอร์ตันนะไล่ไปไล่มามันเป็นอย่างนั้น ในเมื่อมันเป็นอย่างนั้น เราก็ตามครับ ไม่จำเป็นต้องไปสวนกระแสอะไรให้มันปวดเมื่อย ในเมื่อบอลมันหลังพิงฝาหมาชนตองสู้ยิบตา บอลโอเคก็จับมันนี่แหละ นะเอเวอร์ตัน วันนี้มันต้องมาถ้าอยากออกจากพื้นที่สีแดง วางใส่ต่อเอเวอร์ตันครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่3ใน EP 3ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้อยู่ต่อเอเวอร์ตัน สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 2 แล้วก็ EP 4 รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ